สำหรับตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงพื้นฐานในการปฏิบัติลืมตาขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดเริ่มรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิให้ทรงตัวเมือ่อกำลังใจรวบรวมเป็นสมาธิเป็นทรงตัวคำว่าสมาธิเป็นทรงตัวนี่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านกำเป็นั่งขนาดไม่ให้ใจเลย แล้วก็มานั่งตรวจอารมณ์ของเราในด้านบารมีสิบเป็นต้นว่ากำลังจิตของเราเนี่ยร้อมในการให้ทานเป็นการทำลายความโลภหรือเปล่าหรือว่าจิตยังปรารถนาการสะสมอยู่นั่งไข้โควนจิตของตนดูสิ่งของเราข้อไหนบกครองบ้าง อันดูเนคธรรมะหรือว่าเวลานี้เราถือบทเรา่บทเพื่ออะไรเราบทเพื่อตามคําปฏิญาณว่านิพานัสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาถือว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัเพื่อทําให้แจ้งสังะนิพานทางใดหนอที่จะเข้าถึงนพระนิพานและทางใดมันจะตัดนิผ่านทางนั้นทิ้งมันไปเสีย เรากำหนดจิตเฉพาะทางพระนิพพานอย่างเดียวสำหรับปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงในเรื่องกันห้าที่มันเป็นทุกข์ควานหาการที่เหตุให้เกิดถึงความทุกข์ควานหาปฏิปทาที่เข้าถึงความดับทุกข์นี่เรามีพร้อมแล้วหรือยังในการดับทุกข์ตัวนั้นมันเข้ามาถึงเราแล้วหรือยัง ความเพียรคืออารมณ์ในการต่อสู้ไม่ท้อถอยต่ออำนาจของกิเลสท,ที่เขามายุ่งกับจิตความอดทนกับอารมณ์ที่เข้ามาต่อต้อตานความดีของเราศัาจจส่งความจริงใจไว้เสมอจะไม่ท้อถอยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานเราอยากจะใช้วิธีการต่อต้อตานกินเลสทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด จะไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าหัวใจของเราอดีฐานตั้งใจไว้มั่นว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็เชิญให้มันตายไปชีวิตไม่มีความหมายถ้าชีวิตของเราอารมณ์จิตมันจะท่งความเร็วอยู่นี่มันไม่มีความหมายให้มันตายไปเสียเมตตาอารมณ์แห่งการสงเคราะห์จะมีอยู่กับเราเสมอเมตตาตัวนี้นะระวังให้ดี พระที่บอกว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ่ะผมจะจัดให้อยู่ด้วยกันถ้าองค์ไหนถือว่ามีอารมณ์ไม่เสมอกันนี่ผมจะให้อยู่ด้วยกันในวันหน้าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็จะเชิญออกจากวัดนี่ไปเลยเพราะอะไรเพราะพระยังมีอารมณ์เลวอย่างนี้มันก็จะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรกันอุมเบคขาเราต้องวางเฉย ต่อเรื่องของขันห้าทั้งหมดเรื่องวางเฉยต่อโลกกระทำทั้งหมดเยาจิตเข้าไปสนใจกับโลกกระทำนี่อารมณ์ที่เราต้องทรงเป็นประจำทุกวันทุกวันและทุกขณะจิตให้มันทรงอารมณ์อย่างนี้ตลอดแล้วก็ในด้านจรณะสิบห้าเจรณะสิบห้านี่มันต้องครบอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แต่สักว่าจะเข้ามาบวชไอ้บวชแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันสีพผเหลืองสึกไปกับเปลืองพลายบวชเพื่ออาศัยพระศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านนี่เลิกกันทัทีสำหรับเจรณาดีผ้าในตัองคุมตลอดเวลาคืนหนึ่งศีลสมถะถึงพร้อมได้ศีลศีลต้องไม่บกพร่องสองอินทรีย์ส้งวร สํารวมตาหูจมูกลิ้งกายเอาใจเข้าไปคุมอย่าไปยุ่งกับรูปอย่าไปยุ่งกับเสียงอย่าไปยุ่งกับกลิ่นอย่าไปยุ่งกับรสอย่าไปยุ่งกับการสัมผัสใช่อะไรขันติกราเบขาในบารมีสิบถ้ามีอยู่แล้วมันส่งได้ถ้ามีปัญญายอยู่แล้วมันก็ส่งได้นี่ถ้ามีบารมีสิบของทั้นหลายเรานี่ไม่อยู่ สามโพชเนมตันยุตารู้จักประมาณในการกินอาหารแต่พอสมควรไม่โลภในอาหารและก่อนจะกินก็ต้องพิจารณาเป็นอาหารเรเบริโกูเดสัญญาเป็นปกติอย่าติดในรสอาหารอย่าติดในสีอาหารอย่าติดในกลิ่นอาหารอย่าติดอย่ากินเพื่อความอ้วนทีอย่ากินเพื่อความผ่องใสยอย่ากินเพื่อหมอยายจะยังกิเลสให้เกิดขึ้น กินเพื่อ,อยังอัตภาพให้เป็นอยู่สักแต่ว่าการกินอย่างไหนเขาบอกอร่อยอย่างนั้นจะแตะเข้าไปเจ้าของบอกอันนี้อร่อยค่ะน่าอร่อยเขารับอย่างนั้นเราเว้นเลยอย่าก,กินของที่ใช้คําว่าอร่อยอย่าก,กินเนื้อมันคิดว่าจะอร่อยติดในมันเลิกกินซะกินอย่างอื่นต่อไปกินอย่างจระเจ ชายขยานนิยกประกอบความเพียรอยู่เป็นปกติที่ผมบอกว่าภาวนาพิจารณาอยู่ฟังเสียงเทพเป็นเครื่องสอนอยู่เป็นปกตินี่ห้าศรัทธาความเชื่อต้องใช้ปัญญาย่าเชี่ยสสงเด็กใครเขาสอนมาเขาแนะนํามาต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาทบทวนตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าปัญญาพิจารณาดูว่าคําสอนเนี่เป็นผลแห่งความดีเป็นผลแห่งความสุขหรือเป็นผลความทุกข์เป็นเครื่องตัดกิเลสหรือเปล่าฮิริอายความชั่วโอตปะกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์พระโหสญะตั้งใจจําจําแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ตามแบบเราศึกษามากฟังมากไอ้ฟังมากศึกษามากแล้วไม่ปฏิบัติตามไม่ใช้ปัญญาพิจเจรณานี่มันแบบมันแบบทรงความเป็นสัตว์นรกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่วิิยะความเพียรมีแล้วในบารมีสตินึกไว้เสมอว่าเราบวชเป็นพระเพื่อหวังพระนิพพานเราต้องการพระนิพพาน ปัญญามีเวลนแล้วในบารมีสิบรู้สภาวะตามความเป็นจริงของขันห้าไม่โมัเมาในขันห้าตัดขันห้าทิ้งไปใช้อารมณ์ตัดไว้เสมอว่าถาไม่ฌานฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่พยายามทรงฌานไว้เสมอเป็นปกติแล้วก็มาดูอารมณ์ตามใจถ้าอารมณ์แห่งความรักเกิดขึ้น ก็ใช้ากายยกตาโนสติก็สุภกรรมฐานตัดมาเสียถ้าอารมณ์ความโกรธความเพียมบายเกิดขึ้นเราก็ใช้พรหมิหารสีหรือว่าสินสีคือสินสีนแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวตัดมาเสียถ้าอารมณ์มันงุนง่านตัดสินใจอะไรไม่ลงได้จะโมหจริตก,กวิตตกจริตก็ใช้อนาปานุสติโดยเฉพาะอย่าไปใช้คำภาวนานะ มันจะยุ่งแค่เดินนับเก้านั่งนับโปกระคำนั่งนับโกรดนับสายก็ได้มองอะไรเหมือโดยเฉพาะดูพระพุทธรูปดูวัตถุก,ก็ได้ถ้าศรัทธายริิเกิดขึ้นก็จับอนุสติหกประการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติชาคานุสติเทวตาานุสติ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นศรณนาารมันโฟมันต้องการรับก็รับในสิ่งที่ดีถ้ามีความเชื่ริ่อหลัดมียรมโปรกก็ใช้มรณานุสติอาหาเรปฏดีโกรัญญาจะตุธาตุดานสีวัฏฐานสีอุปสมานุสติกถ้าหากว่านิวรณ์มันเกิดขึ้นนิวรณ์เกิดขึ้นนี่อาการตัดนิวรณ์ ตัดด้วยการภาวนามันทรงตัวช้าก็ตัดไปด้วยปะกรรมฐานกามาฉันทะตัดด้วยอสปปรสปักรรมฐานและากายกายยัคตามสติความโกรธความเย่ยบัดก็ตัดด้วยควมมีหารสีและก็อาสินสีตามที่กล่าวมาความม่วงเกิดขึ้นเดินเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเสียใช้วิธีจงกรมมันทนไม่ไหว ฟังเสียงให้หลับไปในเมื่อมันจะทนไม่ไหวจริงๆก็อย่าไปทนมันจะเป็นโรคส้นประสาทเปิดบันทึกเสียงตาอารมณ์ที่เราพอใจให้มันหลับไปกับเสียงที่เป็นธรรมอย่าปล่อยให้มันไร้ไประโยชน์นี่ยอารมณ์ฟุง้งซ่านอารมณ์ฟุง้งซ่านก็ใช้อนาปานสติเรีวยกว่าเรีวยกว่าหาวิธีการแก้อารมณ์ฟุง้งซ่าน มันสั้นจริงๆโดยเฉพาะก็เปิดแผ่นบันทึกเสียงฟังตามที่เราชอบใจอารมณ์สงสัยเกิดขึ้นก็หาความเป็นจริงว่าพระพุทธจเจ้าท่านเทศถูกไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงไหมหิวเป็นทุกข์จริงไหมหนาวจัดเป็นทุกข์จริงไหมร้อนเป็นทุกข์จริงไหมปวดเมื่อยเป็นทุกข์จริงไหมความปรารถนนาเป็นทุกข์จริงไหม ความป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นทุกจริงไหมเวลาตายทุกเวทนาบีบขั้นหนักนี่เรายังไม่ตายไม่ต้องคิดก็ได้ใช่อารมณ์อย่างนี้เป็นปกติลืมตายขึ้นมาเวลาเช้าจงอย่าลืมบรารมีสิบประการและคุมบรารมีสิบประการไว้ตลอดวันในขณะที่ท่านตื่นอยู่ และใช้อารมณ์อย่างนี้ไว้เสมอการคุยกันเรื่องตีระชานาคาถาพักงดไปเลยแต่ขาดย้ายมันมีแล้วก็บริโภคความกังวลห่วงน่นห่วงนี่ห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงพี่ห่วงน้องห่วงเมียห่วงผัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงทรัพย์ห่วงสินตัดมันทิ้งไปเราตายแล้วแบกไปได้ไหม อย่าไปแบกความงโง่โยที่แล้วเข้าบวดเข้ามาในเขตของพระพุทธศาสนาแ้นต่อไปเวลาจะเดินปฏิบัติหรือจะไปไหนก็ตามให้อารมณ์มันทรงตัวอันดับแรกแล้วก็จับอริยสัจอริยสัจนี้มันทรงตัวอยู่คือพิจรารณาเห็นความทุกข ความทุกข์ที่มันมีอยู่นะมันทุกข์เหลือหลายใช้ปัญญาพิจารณาหาจริงๆว่าคนเราที่เกิดมาสัตว์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาหาความทุกข์ไม่ได้เกิดมาหาความสุขมันทุกข์จากอะไรทุกข์จากอำนาจาคนรคะความรักรักในรูปรักในเสียงรักในกลิ่น,นรักในรสรักในสัมผัส ผูกพันในบุคคลและสัตว์และวัตถุแล้วนั่งพิจารณาว่าคนเราทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเต็มไปได้วยความทุกข์การต้องประกอบกิจการงานเนี่ยมันเป็นความทุกข์เราขณะที่เดินบินบาบัตก็เพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยมันต้องบินธบัตเพราะอะไรเพราะไม่อย่างนั้นความหิวมันบีบคั้น การเดินไปบินาบายก็เป็นทุกข์มันต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแทนที่จะนั่งสบายนอนสบายมันก็ต้องเดินไปแล้วเวลากินมันก็ยังเป็นทุกข์อีกเพราะอะไรอาหารที่มันควรับเราหรือไม่ควรับเรามันก็ไม่แน่บางทีมันมีอย่างนี้ใจปรารถนาอย่างโน,น้นถ้าไม่ได้ตามคาดปรามปรารถนามันก็เป็นทุกข์แต่เราต้องห้ามมันเสีย ว่าการของขันห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมดผมจะพูดให้ฟังได้ย่อๆเพียงแค่คําข้าวคําเดียวการรับคําสอนมาท่านบอกว่าข้าวก่อนจะกินเข้าไปในปากมันทุกข์คือเรากินทุกข์ถ้าเรายังเกิดมาเพื่อกินอีกมันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะคำข้าวที่จะเป็นข้าวสุกเราจะกินก็ต้องใช้มือใช้ช้อนตักมันเป็นงานสื่งหรับทำนี่มันเป็นอาการของความทุกเวลาที่เรานั่งกินเนี่ยควรจะเป็นเป็นเวลาที่เราพักผ่อนนอนสบายอย่างที่ท่านเทวดาหรือผมหรือท่านอิขานิพานไปแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งเรื่องความกินข้าความกินที่มันเป็นทุกอย่างนี้ ก็น,นี่เรามันเลวเสืยเกิดมาหาความทุกข์เพราะอำนาจการติดในกิเลสตัณหาอุปาทานและผุสลกรรมแล้วเมื่อกินแล้วมันก็เป็นทุกข์ของเวลาจะกินอยากกินถ้ากินไปแล้วล่างมือล่างปากมันเหม็นในของที่เราจะกินเข้าไปนี่มันสะอาดและสกปรกถ้ามันสะอาดจริงๆแล้วก็จะไปล่างปากล่างมือมันทำไม เป็นอนันว่าเรากินของทุกเข้าไปของที่ได้มาจากความทุกข์ร่างกายมันก็แบกทุกข์เรากินของสุกปรุกเข้าไปร่างกายมันก็สุกปรุกสำหรับข้าสุขที่จะเป็นเข้าสุขได้มันเป็นเข้าสารมาก่อนกว่าจะเป็นข้าวสารต้องซ้อมต้องสีต้องตำต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นข้าวสารมามันต้องออกแรงมันก็ต้องไปทุกข์ แล้วเป็นข้าสารแล้วก่อนจะกินเขาต้องหงต้องหาต้องหาฟืนต้องหาเตาต้องหาหน้ำต้องหาหมอมาประกอบกิจการงานไปควบคุมการงานให้ข้าวเป็นข้าวสุกนี่มันก็ทุกเพราะมันเหนือยผมยะพูดให้ฟังได้ย่อๆถอยหลังลงไปทีข้าวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกมันก็ต้องหาต้นข้าว ต้องไปทําไร่ไถนามาก่อนต้องหวานต้องคราดต้องสับตากแดดตากลมเต็มไปได้วยความลําบากการกระทําอย่างนั้นมันเป็นอาการของความทุกข์เมื่อข้าวเป็นต้นข้าวล้วก็ต้องมีการระมัดระวังรักษาให้ยารักษาโรคป้องกันตรายพ่งเ,เกิดกาบต้นข้าวมันก็เป็นการทรมาน เมื่อต้นข้าวออกโรงแล้วสุกแล้วก็ต้องเกี่ยวการไปเกี่ยวข้าวก็เป็นการของความทุกข์แบกหามข้าวเข้ามากว่าจะเป็นข้าวเปลือกเป็นไม่ข้าว้างได้ก็ต้องใช้แรงงานมากมันเป็นทุกข์นี่ท่านอาสาลงไปว่าข้าวคําเดียวเนี่ยก็ในนา,นานในก่อนที่มันจะเป็นนามันเป็นป่าชัดต้องไปฟันต้นไม้ท่านลองนั่งนึกซีว่าไฟันต้นไม้ทีละต้นเนี่ย มันเหนื่อยหรือมันไม่เหนื่อยต้นไม้คนมันแล้วต้องบันเป็นทอ่อนล่าต้นไม้ไว้เพื่อค้อนพื้นที่มันเหนื่อยขนาดไหนคนต้นไม้มาแล้วก็ต้องขุดต่อไอ้นาเดียทําข้าวมาพอกินเนี่ยมันใช้ค้นต้นไม้ต้นเดียวพอมหมต้องค้นกี่ตน้นมันเหนื่อยขนาดไหนมันล่าต้นไม้ถอยต้นไม้ไปแล้วก็ต้องปรับพื้นที่ให้มันดีทําเป็นคันทําพื้นเรียให้เรียบ มเมื่อทําพื้นที่เรียบร้อยดีแล้วก็ต้องหาอุปกรณ์ในการทํานามาหาวัวหาควายหาไถหาขา้าวโลดข้าอุปกรณ์ต่างๆสิงทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาด้วยอาการของความทุกข์เห็นความทุกข์ทวยอย่างก่อนจะจิงข้าวเข้าไปคำหนึ่งคิดถอยหลังลงไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะมีใช้มันมาด้วยความทุกข์มาจากการงาน วัตถุแต่ละชิ้นที่เราจะได้มาใช้มันมาด้วยความทุกข์บางทีเราไม่ทุกข์แต่ว่าชาวบ้านเขาทุกข์เรากินทุกข์ของชาวบ้านเขาเมื่อชาวบ้านเขาทุกข์แล้วเขาหาสิ่งที่มาให้เราได้ด้วยความทุกข์เราก็ต้องทําตัวเป็นปูชนียบุคคลที่ดีอย่าทําตัวเป็นเปรตเพื่อใส่เขาอยู่ที่เรียกกันว่าปรัตตัปชีวีเปรต พรดประตูปชีวีเปรตจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นนี่สภาพของเราปกติเป็นเปรตแต่คนจะเป็นเวมานี่ก็เปรตคือเปรตที่สามารถจะสร้างวิมานให้ตัวอยู่ได้เองด้วยแล้วก็สร้างวิมานให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้้ดยด้วยการปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบ มองอาหารมองวัตถุมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกิดมันได้เพราะอาการของความทุกข์สถานที่อยู่ของท่านอุปก,กรณ์ต่างๆที่มีอยู่กระแสไฟฟ้าน้ําก็ดีที่อยู่ก็ตามแล้วเสียงที่ได้ฟังคำสอนนั้นมันก็มาจากความทุกข์ที่ผมสร้างมันขึ้นมาด้วยความเหนื่อยแล้วผมจะทําขึ้นมาได้เพราะอาศัยเชาวบ,บ้านเขาก็ต้องทุกข์เขาหาเงินหาทองมาได้ด้วยความทุกข์ แล้วท่านมันนอนอยู่เป็นกองทุกของบุคคลที่เขาหวังดีแล้วท่านอย่าไม่ประพฤติดีประพฤติชอบอย่าทําตัวเป็นบรัชทัตตัวประชีวีเปรตแล้วใครคนไหนเขาจะต้องการท่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองเนี่ยผมไม่พูดไม่ต้องการผมเข้าใจว่าชาวบ,บ้านก็ไม่ต้องการเหมือนกันผมจะถือเฉพาะพระธรรมวินัยเท่านั้นเป็นเรื่องสําคัญ เรื่องผู้ปกครองของท่านเรื่องบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับท่านจะเป็นคนเช่นไหนก็ตามเขาจะทําบุญจากในการสร้างวัดมาแล้วกี่ล้านก็ตามถ้าว่าท่านเสียผมจะไล่ท่านออกไปเขาจะมาค้านผมจะไม่ยอมรับฟังเด็ขดขาดผมถือว่าคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนต้องมีบรารมีสิบครบต้องมีเจรณะสิบห้าครบ และก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วครบอย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องครบกันทุกอย่างอาคารสถานที่ที่อาศัยตามพระวินยัยต้องปฏิบัติต้องอยู่อย่างบุคคลผู้อาศัยอาคารแล้วอยู่อย่างบุคคลผู้อาคารในอาศัยตัวท่านด้วยวัตถุของสงทุกอย่างยาละเลย จงจำให้ดีนะว่าสถานที่นี้ต้องการคนประเภทนี้ตอนนี้เมื่อเราพิจารณาหาทุกจากวัตถกุก็ดูทุกจากบุคคลแล้วดูความสุขกับโกรกจากบุคคลคนที่ก็เดินไปเดินมาเข้าโค้งโคกันเขาเดินไปได้วยความสุขแล้ว่าก็เดินไปได้ความทุกข์นั่นต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างสงสัยซึ่งกันและกันทั้งนั้น เกรงว่าต่างคนต่างจะไม่รักกันจริงจ้าใจอ,าออกห่างซึ่งกันและกันนี่เขานั่งเราคู่ครองทุกทุกคู่ครองไม่มีใครไว้วางใจกันจริงต่างคนต่างมีทุกข์หัวห่วงเมียเมียห่วงหัวเกรงว่าจะนอกใจหัวห่วงเมียเมียห่วงหัวเกรงว่าจะใช้ทรัพย์สินมากเกินไปจจทรัพย์สินไม่ใช้ในสิ่งที่ไม่ควร ถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาก็เต็มไปด้การของความทุกข์นี่มันทุกทุกอย่างมันทุกไปหมดมองให้มันดีมอมองเห็นคนเป็นทุกมองเห็นวัตถุเป็นทุกแล้วก็มองหาความจริงของคนและสัตว์และวัตถุว่ามันสะอาดหรือสกปรกนี่ในขณะเดียวกันเห็นคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาดูข้างนอกก็มองข้างใน ว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความสะอาดและเต็มไปด้วยความสกปรกค,คนสวยที่เขาต้องการประคับประคองกันมันน่าประคับประคองตรงไหน,นมันไม่มีอะไรที่จะควรแก่การประคับประคองเลยเพราะสภาวะของเขาเนี่ยมีสภาพไม่ต่างกับถุงอุจจาระไอถุงเลืดไทที่มันเต็มไปด้วยจาระ มันเป็นของเหมือนมันห่ออยู่ข้างในถ้าลักษณะหน้าตาผิวพรรณสวยก็นึกว่าผ้าแพรหออ่อจาระถ้าลักษณะผิวพรรณข้างนอกใหม่สวยก็แสดงว่าผ้าดิบหออ่อจาระหรือว่ากระสอบหอ่อจาระ <c oughs> ทิศถึงความรังเกียจในร่างกายของเราและของเขาให้อารมณ์มันทรงตัว ล้วคิดถึงต่อไปว่าคนทั้งหลายเราก็ดีเขาดีจะทรงสภาพอยู่อย่างนี้เลยในที่สุดมันก็ตายหมดในเรื่องแก่เราแซาบแล้วในที่สุดมันก็ตายทำอารมณ์ใจให้มันทรงตัวอย่างนี้เป็นปกติอย่าสนใจการนินทาประสังสาคำนินทาร่สรรเสริญอย่าสนใจนั้นโลกกรรมทั้งแปบริการอย่าสนใจ มันจะมาอย่างไรก็ให้มันไปอย่างนั้นอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปถือเอาไปเป็นเรื่องเป็นสาระเป็นก่นสารอาวัคันาธาระทำทุกอย่างแต่ว่าจงอย่าติดใจว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราเมื่อทำไปเดี๋ยวมันก็พังทำไปเดี๋ยวมันก็หมดแต่ก็เราก็ทำทำด้วยน่าจของเมตตา สงเคราะห์คนสงเคราะห์ท่านพิสุสมณเนรที่จะมาทีหลังทำโดยการสงเคราะห์ไม่ได้ทำเพื่อความประสงค์ให้เขาชมเขาเฉยเรื่องคำชมของบุคคลอื่นนยกเว้นใะใครเขาจะว่าดีก็ฉังใครเขาว่าชัว่วก็ฉังเราทำให้มันถูกตามพรธรรมวินยัย เราคิดอย่างนี้เราเพื่อประโยชน์อะไรอารมณ์ใจเราตั้งไว้เสมอว่านิพานาสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังคาเอตวาข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวะพัทเพื่อทําให้แจ้งสิ่งผนิพันธ์อารมณ์ทรงตัวเพื่อนิพัน์ใครเยอะจะหาว่าบ้าวันหลังก็ช่งางใครจะหาว่าคนสมัยนี้ถึงนิพันธ์แล้วไม่มีก็ช่างนั่นเป็นเรื่องของเขานี่มันเป็นเรื่องของเรา เราต้องการพรานิพพานถ้ามันไม่ได้ชาตินี้มันก็ได้ชาติต่อไปถ้าเราบวชมาไม่บวชเพื่อนิพพานแล้วก็บวชเพื่อเป็นสัตว์นรกถือว่านิพพา,านไม่มีแล้วชานสมาบัติไม่มีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าไม่มีแล้วทำไมมันจะไม่มีในเมื่อพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เรียกว่ามรรคแปดคือศิลสมาธิปัญญามันยังมีอยู่ แล้วทำไมความเป็นพระอริยเจา้าความเป็นฌานสมาบัติครรมนิพพานทำไมจริงจะยังไม่มีที่ไม่มีก็เพราะว่าเราทําตนเป็นปรัตถุประชีวีเปรตมบวชเข้ามาเพื่อหวังจะเอาเปรียบชาวบ้านใช้ทรัพย์ใช้สิ่งของชาวบ้านเขาที่เขาหาเข้ามาได้ยากแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านว่าเราเป็นนักบวชเท่านั้น ไราสำหรับคัสเศษหน้านี้ก็มองดูเวลาก็หมดไปซะแล้วนี่ยี่สิบเจ็ดนาทีสเสศษค่อยรับฟังข้าวัดปฏิบัติในหน้าต่อไปรับฟังข้าวัดปฏิบัติในหน้าต่อไปรับฟังข้อวัดปฏิบัติในหน้าต่อไปรับฟังข้อวัดปฏิบัติ